เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ วันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่รายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนกับรายงานต่างๆเกี่ยวข้องกับแมนยูไนเต็ดนะครับเรามาที่ข่าวแรกนะครับกับเรื่องการขายสโมสรโดยฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับที่ออกมาระบุว่าการให้ข่าวที่ผ่านมาว่าตระกูลเกลเซอร์อาจจะเปลี่ยนใจไม่ขายสโมสรนั้นดูเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสร้างข่าวที่นำไปสู่การเรียกเงินเพิ่มจากผู้เสนอราคาเทคโอเวอร์สโมสรมากกว่าครับในตอนนี้กระบวนการมันเดินหน้าไปเกินกว่าจะเดินถอยหลังกลับมาแล้วตระกูลเกลเซอร์ต้องการเงินประมาณ หกถึงเจ็ดพัน ล้านปอนด์ซึ่งตอนนี้ผู้ยื่นการประมูลนะครับจำเป็นต้องเพิ่มข้อเสนอเท่านั้นครับหากว่าอยากจะเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูไนเต็ดได้สำเร็จรายงานต่อมาของโรมาโน่นะครับแฮร์รี่เคนและก็วิกตอร์ซิมเฮนนั้นดูยากมากสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการดึงตัวมาร่วมทีมเนื่องจากว่าสเปอร์และก็นาโปลีเป็นสองสโมสรที่มีฝ่ายบริหารที่คุยด้วยค่อนข้างยากลำบากมากๆสำหรับการขายนักเตะออกจากทีมทว่าแมนยูไนเต็ดนะครับก็ยังมี list อีกหลายคนที่อยู่ในมือณตอนนี้ซึ่งทีมงานของสโมสรนะครับก็กำลังติดตามผลงานของนักเตะเหล่านี้อย่างใกล้ชิดเลยครับรายงานต่อมาของโรมาโน่นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดตามผลงานของมอยเซสไกเซโดมากว่า สองถึงสาม ปีแล้วก่อนที่ตัวเขาจะย้ายมายังไบรตันซะอีกแล้วการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ของนักเตะก็ยังถือว่าเปิดกว้างอย่างมากอาร์เซนอลจะพยายามลองยื่นข้อเสนออีกครั้งส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีตัวเลือกค่อนข้างมากมายอยู่ใน list สำหรับตำแหน่งกองกลางดังนั้นตอนนี้ไม่มีอะไรที่ชัดเจนมากเกี่ยวกับแมนยูไนเต็ดในการคว้าตัวมอยเซสไกเซโดเข้ามาร่วมทีมรายงานต่อมาของโรมาโน่นะครับกับเรื่องของแฟรงกี้เดยองโดยจากรายงานครับเผยว่าสถานการณ์ของแฟรงกี้เดยองนั้นเปลี่ยนไปแล้วครับที่บาร์เซโลนาตอนนี้ตัวแฟรงกี้นะครับคือนักเตะที่สำคัญมากๆของบาร์เซโลนาและก็ในทีมของซาบีเอร์นันเดสซึ่งทางบาร์ซ่านะครับก็มั่นใจมากว่ามีเวลามากพอในการจัดการกับสถานะการเงินของสโมสรของตัวเองครับรายงานสุดท้ายของโรมาโน่นะครับกับเรื่องของจูดเบลลิงแฮมโดยจากรายงานครับระบุว่าตอนนี้มีเพียงแค่สามสโมสรนะครับที่อยู่ในการเจรจาดึงตัวจูดเบลลิงแฮมของดอร์ทมุนด์เข้ามาร่วมทีมประกอบไปด้วยลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็เรอัลมาดริดโดยกับฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยังไม่มีความคืบหน้ากับเรื่องนี้มาที่ข่าวต่อไปนะครับเรื่องได้ว่าเป็นข่าว official สักทีเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสามารถคว้าตัวกาเบรียลเบียงเชรี่กองหน้ารุ่นวัยสิบหกปีของสโมสรคาร์ดิฟเข้ามาร่วมทีมได้เลยครับหลังจากมีข่าวลือมากว่าสองเดือนแล้วมาที่รายงานต่อไปนะครับของสื่อท้องถิ่นแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์โดยจากรายงานนะครับระบุว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ครับแมนยูไนเต็ดพร้อมจะปล่อยสกอตแม็กโทมิเน่ออกจากทีมทว่าในรายของเฟลสซึ่งเป็นคู่หูแม็กเฟลสนะครับก็ยังไม่ชัวร์ว่าแมนยูไนเต็ดจะเอายังไงเพราะว่าสัญญาก็เข้าสู่ช่วงปีสุดท้ายแล้วครับซึ่งเหตุผลที่ทางทัพปีศาจแดงยังคงลังเลว่าจะต่อสัญญากับเฟลสหรือว่าปล่อยออกจากทีมดีนะครับก็คือเรื่องค่าแรงนี่แหละที่เฟลสรับปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นั่นเองครับ มาที่ข่าวต่อไปครับกับทัศนะของโจโจ คิเอรินีตำนานกองหลังทีมชาติอิตาลี โดยคิเอรินีได้ออกโรงยกย่องลิซันโดรมาร์ติเนสว่าโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดพร้อมกับยอมรับไม่เคยคาดคิดว่ากองหลังชาวเจนไตรายนี้จะมาได้ไกลขนาดนี้ครับโดยโจโจ คิเอรินีนะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทาง อี เอส พี เอ็น อาร์เจนตินาว่า เขาเก่งมากๆนะเขายอดเยี่ยมในด้านเทคนิคและก็มีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมจริงๆเขาไม่สูงจนเกินไปแต่เขามีความดุดันเร็วและในด้านเทคนิคนะเขาก็สมบูรณ์แบบมากๆทีเดียวผมคิดว่าเขาจะพูดกับกองหลังอีกคนในอีกสไตล์หนึ่งเขาน่าจะ perfect ไปเลยนะเหมือนกับที่ผมเคยเล่นกับเลโอนาร์โด โบนุชชีเราทั้งสองเนี่ยเติมเต็มซึ่งกันและกันอย่างมากและในทีมชาติอาร์เจนตินาลิซันโดร มาร์ติเนสสามารถจับคู่กับทั้งนิโคลัส โอตาเมนดีหรือว่าจะเป็นคริสเตียนโรเมโรได้ในทีมชาตินะทั้งสองคนจับคู่กับเขาได้อย่าง perfect อย่างแน่นอน ผมอยากจะพูดตามตรงว่าเมื่อหลายปีก่อนในช่วงแรกเห็นเขาลงเล่นเป็นกองหลังผมไม่เคยคาดคิดเลยนะว่าเขาจะมาถึงระดับนี้ได้ผมพลาดไปแล้วล่ะผมอยากจะขอโทษเพราะว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมาเขาทำผลงานได้อย่างน่าเหลือเชื่อมากๆโดยเฉพาะเมื่อเขาย้ายมายังแมนยูไนเต็ดนะผลงานก็ยิ่งเด่นชัดเจนมากขึ้นแถมในอังกฤษมันก็เป็นลีกที่ยากมากๆด้วยแต่เขาก็ยังเล่นได้ดีผมรักทัศนคติของเขามากนะเขาไม่เคยยอมแพ้อะไรเลยล่ะเขาพร้อมมาเผชิญหน้ากับกองหน้าตัวสูงแบบไม่กลัวอะไรเลยจริงๆผมเลยชอบทัศนคตินักเตะแบบเขานี่แหละเรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันกันบ้างครับโดยเซอร์อเล็กซ์ได้ออกมาชมผลงานการคุมทัพของเอริค เทนฮากนะครับว่าได้พาแมนยูไนเต็ดมาถูกทางแล้วนอกจากนี้ก็ยังได้ออกมาแนะนำกองทัพปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับว่าควรจะดึงกองหน้าตัวเป้าเข้ามาเสริมทัพเพื่อแบ่งเบาภาระการยิงประตูของมาคัส แรดฟอร์ดครับโดยเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ว่าเอริค เทนฮากกำลังนำพาทีมไปยังทิศทางที่ถูกต้องแล้วการเซ็นสัญญากับนักเตะเข้าสู่ทีมก็ทำได้ดีมากในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั่นคือเรื่องสำคัญเลยล่ะสำคัญที่สุดด้วยเขาสามารถกุมอำนาจของสโมสรเอาไว้ในมือได้ อีกคนที่ผมอยากจะชื่นชมนะก็คือมาคัส แรดฟอร์ดเขายอดเยี่ยมมากจริงๆเขาจบสกอร์ได้ดีเสมอและมักจะยิงลูกเรียดด้วยซึ่งนี่แหละคือคุณสมบัติที่สำคัญมากๆสำหรับการเป็นศูนย์หน้านะเขากำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมจริงๆแต่ก็น่าเสียดายสำหรับเรานะเพราะเขาคือกองหน้าตัวหลักคนเดียวเท่านั้นที่เราสามารถฝากความหวังได้ในการยิงประตูเราควรจะต้องหาใครสักคนเข้ามาเพิ่มในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้แม้ว่าเขาจะอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีก็ตามสำหรับมาคัส แรดฟอร์ด จากบทสัมภาษณ์ของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับเรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของคาเซมิโร่กันบ้างโดยคาเซมิโร่นะครับได้ออกมาพูดถึง passion ในการฉลองแชมป์ลีกครับอย่างบ้าคลั่งที่ผ่านมาทั้งที่ตัวเขานะก็ประสบความสำเร็จกับรายการใหญ่ๆมาแล้วมากมายก็ตามที่ผ่านมาโดยคาเซมิโร่นะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทาง Sky Sports ว่า ผมอยากฉลองแชมป์เพราะว่าผมน่ะเต็มไปด้วยความสนุกกับมันที่นี่นะ ผมออกจากสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างเรอัลมาดริดแล้วก็เดินทางมายังอังกฤษ หลายคนต่างสงสัยว่าทำไมกัน และช่วงเวลาแบบนี้แหละคือคำตอบที่ดีเลยล่ะ เราทุกคนต่างรู้ดีว่านี่มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเราเท่านั้น แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะมีความสุขกับการเฉลิมฉลองแบบนี้ไม่ได้นี่ นี่เป็นอีกหนึ่งโทรฟี่แชมป์ที่ผมสามารถคว้ามันมาได้ และผมยินดีกับมันเสมอนะ ไม่ว่าจะเป็นรายการใดก็ตาม ผมมีเกียรติประวัติการคว้าแชมป์มาตั้งแต่ยังเด็ก ดังนั้นที่นี่ก็ไม่ต่างกัน ผมมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อช่วยเพื่อนร่วมทีม และก็ช่วยสโมสรแห่งนี้ให้ประสบความสำเร็จมากที่สุด เรามาปิดท้ายกันที่ทัศนะของฟิลโจนส์นะครับ ที่ออกโรงยกย่องผลงานของมาคัสแรดฟอร์ดว่า ณตอนนี้กองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปี มีฟอร์มการเล่นดีที่สุดในโลกแล้วโดยฟิลโจนส์นะครับได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทาง Sky Sports ว่า มันน่าจะเป็นที่เรื่องของวุฒิภาวะนะ ที่ทำให้เขาก้าวกระโดดขึ้นมาได้ไกลแบบนี้ เขากลับมาจากฟุตบอลโลกแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นตัวจริงมากเท่าไหร่ก็ตาม แต่เขาก็ยังมุ่งมั่นและก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมต่อไป เขาเฉียบคมมากขึ้น แข็งแกร่งกว่าเดิม และคุณก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันสะท้อนผ่านผลงานของเขาในสนามสำหรับซีซั่นนี้ ผมว่ากองหลังน่าจะรับมือกับเขาได้ยากลำบากนะ เขาสามารถเลี้ยงไปทางหนึ่งแล้วก็หลบไปอีกทางหนึ่งได้แบบสบายเลยล่ะ เขายิงประตูได้ทั้งจากในและก็นอกกรอบเขตโทษด้วย และในช่วงหลังเขาก็มงได้อย่างเฉียบคมอีก ตอนนี้เขาครบเครื่องจริงๆนะ เขาสามารถก้าวมาถึงระดับที่ตัวเองเนี่ยก็คงไม่อาจคาดถึงด้วยเช่นกัน เขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากจริงๆนะ ตอนนี้ในสายตาของผมนะเขาเป็นนักเตะที่ฟอร์มดีที่สุดในโลกแล้ว อีกหนึ่งจุดที่ผมอยากจะชมเขานะ คุณดูร่างกายของเขาสิ เขาเข้าโรงยิมแล้วก็เสริมความแข็งแกร่งอยู่ตลอด เขาพยายามอย่างหนักด้วยตัวเอง และสโมสรก็จัดการกับเขาได้ดีมากจริงๆนะ หลายคนภายนอกไม่ได้เห็นความพยายามในการซ้อมของเขาในแต่ละครั้ง ผมยินดีกับเขามากจริงๆนะ เขาคู่ควรกับฟอร์มการเล่นแบบนี้แล้ว หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม